ดวงชะตาลัคนาราศีเมถุน เดือนตุลาคม 2568 มีประเด็นเด่นๆ ดังนี้ครับ ภาพรวม เดือนนี้ถือเป็นจังหวะพิเศษของชาวเมถุน เหมือนเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ต้องตัดสินใจว่าจะหยุด รอ ปรับเปลี่ยน หรือจะลุยต่อไป สิ่งที่คุณเลือกจะส่งผลยาวไปถึงสิ้นปีเลยทีเดียว การเงินการงาน พระราหู โคจรสัมพันธ์กับเรือนการงานและการเงิน เปิดโอกาสใหญ่เรื่องโชคลาภและการทำมาหากิน หากคิดลงทุนหรือเริ่มงานใหม่ๆ เดือนนี้ถือว่าเข้าทาง ขอเพียงเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เสี่ยงเกินไป คุณจะเห็นผลสำเร็จตั้งแต่ปลายปีนี้ ใครทำธุรกิจจะมีทั้งงานหลัก งานเสริม หรือโปรเจกต์คู่ขนาน ให้ระวังอย่าแบกเกินกำลัง แต่ถ้าจัดสมดุลได้ คุณจะได้ทั้งเงินและชื่อเสียง ทรัพย์สินครอบครัว ดาวศุกร์ 11 ตุลาคม เข้าเรือนพันธุภพ เกี่ยวข้องกับบ้าน ที่ดิน ทรัพย์มรดก หรือสิ่งที่ครอบครัวถือครอง เป็นช่วงที่ต้องจัดการปรับเปลี่ยน หรือปล่อยของที่ไม่จำเป็น เช่น ที่ดินที่ไม่ได้ใช้ บ้านที่ไม่ได้อยู่ ของสะสมที่เป็นภาระ การปรับใหม่จะทำให้คุณเบาขึ้น และมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนใหญ่จากการตัดสินใจตรงนี้ ความรัก ความสัมพันธ์มีทั้งขึ้นลง บางคู่เหมือนจะดีแล้วก็มีเรื่องให้เหนื่อยใจ แต่ถ้าใช้การสื่อสารที่ดี ปรับตัวเข้าหากันจะผ่านไปได้ คนโสดมีโอกาสเจอคนผ่านงานหรือการติดต่อเรื่องธุรกิจ เคล็ดลับเสริมดวง กล้าตัดสินใจเรื่องงานและการเงิน อย่ารีรอเกินไป ปล่อยภาระเก่าๆที่ไม่จำเป็น จะทำให้โชคทางการเงินไหลเข้ามา เดือนนี้ดวงเปิดรับพลังดีๆได้เต็มที่ คิดดี ทำดี ลงมือให้จริงจัง สรุปสั้นๆ คือ เดือนตุลาคมนี้ ชาวเมถุนจะมีดาวใหญ่หนุน โดยเฉพาะด้านการเงินและการงาน หากคุณกล้าลงมือ ตัดสินใจเด็ดขาด โชคดีจะเข้ามาแบบยาวๆ ไปจนสิ้นปี 2569